สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะอธิบายในเรื่องของการโดนสแปม Facebook นะครับผมหรือว่าโดนยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับผม อ่าในแบบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรมากก็โดน ยืนยันตัวตนนะครับผมหรือว่าโดนเข้าจากพื้นที่อื่น หรือว่าเราอาจจะทำการเปลี่ยนเมลเปลี่ยนเบอร์ หรือว่าล็อกอินในที่ที่อื่นนะครับผมในระบบเบราว์เซอร์ที่อื่นอะไรประมาณนี้มันก็ทำการโดนสแปมหรือว่าโดนยืนยันตัวตน Facebook เขาก็จะมีระบบความปลอดภัยของเขาอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมหรือว่าเวลาคนมาแบบว่าจะมาแฮ็กเฟซเรา หรือว่าทำการเปลี่ยนเมลหรือเปลี่ยนเบอร์จากเครื่องเรานั่นเองมันก็จะมีระบบอย่างเงี้ยเข้ามาให้นะครับผม หน้าตาแบบนี้นะครับผม Facebook ก็จะได้บอกว่าดูเหมือนว่าคุณกำลังพยายามเข้าสู่จากระบบพื้นที่อื่นอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่า หรือว่าเข้าจากเครื่องอื่นนั่นเองนะครับผมอ่าในกรณีนี้นะครับผมทักเข้ามาได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น แบบไหนนะผมลืมรหัสแก้เฟซหรืออะไรโดนฮงลงแฮ็กรับรับหมดทุกกรณีนะครับผมอ่าทักเข้ามาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับผม เมตตาทองชูช่วยดูที่ผู้ติดตามแล้วก็รีวิวรีวิวก็คือเป็นลูกค้าที่มาโพสต์หน้าวอลนะครับผม อ่า ดูที่รีวิวแล้วก็ผู้ติดตาม ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนอยากเข้าไปดูรีวิวเยอะๆเนี่ยผมแนะนำให้เข้าไปดูที่ ไอ จี นะครับผม อ่าจะเยอะมากเลยเป็นพันกว่าโพสต์นะครับผมอ่าร้านผมเนี่ยเปิดมาแล้วกว่าห้าปีนะครับผม มีทะเบียนการค้านะครับผมไม่มีโกงแน่นอนไม่มีประวัติการโกงนะครับผมอ่า ลองย้อนเข้าไปดูก็ประมาณห้าปีเต็มๆเปิดรู้สึกจะเปิดตั้งแต่ปีห้าแปดหรือห้าเก้านะครับผมประมาณนี้นะครับผม อ่าราคาอยู่ที่หลักร้อยไม่แพงนะครับผม สนใจ หรือว่าติดต่อสอบถามในเรื่องของ เพจหรือว่าเพจไม่สามารถโปรโมทได้ผมก็รับนะครับผมอ่า ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม เพจไม่สามารถโปรโมทได้หรือว่ายังไงนะครับผมมาทักเข้ามาที่เฟซนี้ได้เลยนะครับผมรับทุกกรณีของ Facebook นะครับผม มีอายุงานกว่าห้าปีนะครับผมอ่าเปิดตั้งแต่ปีห้าแปดหรือประมาณห้าเก้าเนี่ยครับผม อ่าทักเข้ามาได้เลยมีรีวิวพร้อมนะครับผมทักที่ Facebook นะครับผม อ่าทักเข้ามาได้เลยนะครับถ้าสนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ